สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการปรับแต่งอินโฟกราฟิกให้มีความสวยงามแบบที่เราต้องการใน notebooklm เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับขั้นแรกนะครับ ก็มาที่ตัว notebooklm นะครับ อันนี้ผมจะค้นหาข้อมูลจาก Google นะครับ ให้เขาค้นหามานะครับ ยิ่งค้นหาละเอียดจะยิ่งดีนะครับ แต่จะใช้เวลานานนะครับนี่ถ้าอยากได้ละเอียดก็คือตัวนี้ครับ Deep แต่นี้ผมเอาแค่ตัวธรรมดานะครับ เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วอ่าเขาจะเข้ามา สิบ เรื่องนะครับ วิธีการนะครับก็ให้มาที่อินโฟกราฟิกนะครับ อย่ากดเลยนะครับ ถ้ากดจะเป็นตัวที่เขาตั้งให้อัตโนมัตินะครับ ให้กดรูปปากกานะครับผมปึ๊บเห็นไหมครับ เขาจะมีให้เราปรับแต่งคือภาษา ลักษณะแนวตั้งแนวนอน สี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็รายละเอียด กระชับมาตรฐานหรือละเอียด อันนี้สไตล์นะครับ อ่า เช่นเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างที่ผมทำนะครับ ผมก็เลือกเป็นสไตล์ชิบินะครับผม นี่นะครับ รู้ได้ไงนะครับว่าสไตล์ชิบินี่ครับ สามารถมาดูพร้อมได้เห็นไหมครับ ขอโทนสีสีเหลืองน้ำเงินนี่นะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้จะดีกว่าตัว Gemini ยังไง คือ Gemini เนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาหาข้อมูลมายังไงนะครับ แต่ถ้าเป็น notebooklm นี่คือเราเอาข้อมูลใส่ให้เขาอ้างอิงนะครับ และจะสร้างมาจากข้อมูลที่เราให้เขาไปนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้นะครับ ดาวน์โหลดมาใช้ได้นะครับ นี่นะครับอ่าผมดาวน์โหลดนะครับ หรือจะแชร์ก็ได้นะครับ อันนั้นดาวน์โหลดลงเครื่อง แชร์ก็ได้นะครับ ซึ่งดีมากนะครับสำหรับตัว notebooklm นะครับผม เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ นี่นะครับภาพ นี่เห็นไหมครับปึ๊บมีบอกวิธีการเลยไหมครับ สร้างแอป ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับผมสำหรับตัว notebooklm ถ้าเรารู้จักปรับนะครับ ก็ทำให้สวยงามน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ